สำหรับใครที่มีพื้นที่หน้าร้านแล้วอยากจะเปิดเป็นร้านน้ำเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาร้าน MM Cha ร้านนี้อาจจะเป็นร้านขายน้ำที่มีน้ำหลากหลายมาก มีทั้งชาเย็นแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เมนูแต่ละแก้วนะครับแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเอง ก็ร้านนี้นะครับพิกัดจะอยู่ในตัวเมืองเลยจะอยู่แถว ห้า แยกไฟแดง
เมนูชาทั้งหมดนะครับร้านเนี่ยใช้เครื่องสกัดกาแฟโดยเฉพาะ ส่วนอีกแก้วก็จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่นมสด ซึ่งร้านนี้นะครับจะใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์น้ำที่ขายอ่ะเลยมีปริมาณค่อนข้างเยอะ เมนูน้ำสตรอเบอรี่ยังไม่เสร็จนะครับเขาเองก็เอาชาเขียวมาเทข้างบนเพิ่มเติมลงไปอีก เมนูแก้วแรกเสร็จกันแล้วคราวนี้มาดูเมนูต่อไป แก้วนี้ที่สั่งก็จะเป็นเมนูชาเย็นนะครับซึ่งตัวชาเขาก็ใช้ตัวเครื่องสกัดเหมือนกัน บางร้านอาจจะสกัดชาด้วยถุงชา แต่ร้านเนี่ยใช้ตัวเครื่องตัวชาเขาก็เลยมีความเข้มข้นกว่า ลองดูตัวสีที่ออกมาจากตัวชาก็ได้ครับ มีความเข้มเลยแหละ ซึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวชาเย็นที่สั่งทั้งสองแก้ว Sararif ก็ได้มากันแล้วนะครับ เห็นไหมว่าดูน่ากินมาก โอ้โห อันนึงก็เป็นชาเย็นอีกอันนึงก็เป็นน้ำสตรอเบอรี่ชาเขียว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากแก้วแรกกันก่อนนะครับ ซึ่งแก้วที่ลองอ่ะก็จะเป็นเมนูน้ำสตรอเบอรี่นมสดชาเขียว อื้อหือรสชาตินะครับ ก็จะมีความเป็นสตรอเบอรี่มีความเป็นนมสด ส่วนชาเขียวที่อยู่ข้างบนนะเดี๋ยวก็ต้องดึงขึ้นมานะครับอืมชาเขียวเองก็มีความหอมนะครับที่เขาสกัดจากตัวเครื่องทำกาแฟ คราวนี้เรามาลองตัวชาเย็นกันต่อสำหรับรสชาติของชาเย็นนะครับก็มีความเข้มข้นเลยแหละ มันมีความหอมลงตัว แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือใครที่แบบชอบหวานระดับไหนอ่ะก็สั่งได้เลยนะครับ Sararif บอกเลยว่าทั้งสองแก้วที่สั่งอ่ะร้านนี้ชงค่อนข้างอร่อยเลยนะครับ บอกเลยครับว่าถูกปากมาก